ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราจะไป beatbox แกล้งคนในแอป Azar นะครับผมซึ่งวันนี้คอนเทนต์ที่เราเอามานะครับผมก็คือว่าตอนเนี้ยผมได้เปย์ไปใน Azar ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดทุกคนเปย์ใน Azar นะครับผมได้เป็นยศ วี ไอ พี ขึ้นมานะครับผม วี ไอ พี ก็สามารถเราสามารถระบุประเทศที่เราอยากเจอได้นะครับผมก็มีหลายประเทศมากๆนะครับเยอะจริงๆนะครับต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเลยไหมเรามาแกล้งฝรั่งเลยดีกว่าเนาะสหรัฐอเมริกานะครับผมโอเคแล้วก็ไปแกล้งกันนะครับผมโอเคครับสำหรับช่วงกักตัวแบบนี้นะครับผมใครที่เรียนออนไลน์แต่อยากแอบเล่นโทรศัพท์นะครับหรือว่าใครที่ทำงานที่บ้านแต่ต้องแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นตลอดเป็นเหตุที่ทำให้ทำงานช้าลงไม่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องนอนดึกขอบตาดำนะครับผมก็วันนี้นะครับผมแอปที่จะมานำเสนอก็คือว่าแอป Nox Ocean นะครับผมก็คือแอปตัวนี้จะเป็นแอปที่จะทำให้คุณตั้งสติได้มากขึ้นแล้วก็โฟกัสกับการใช้ชีวิตประจำวันให้มากขึ้นนะครับพร้อมกับสร้างเมืองใต้ทะเลของคุณได้อีกด้วยนะครับผมมีให้โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนโหลดมาแล้วพอเข้าแอป Nox Ocean นะครับผมหน้าตาหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่สองโหมดนะครับผมก็คือโหมดธรรมดาโหมดธรรมดาเนี่ยก็คือว่าโทรศัพท์จะสว่างอยู่นะครับผมแต่สามารถออกจากแอปนี้ไปใช้แอปอื่นๆในโทรศัพท์ได้ส่วนโหมดโฟกัสลึกเนี่ยจะยากขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมทำให้เราไม่สามารถออกจากแอปไปใช้แอปพลิเคชันอื่นได้นะครับผมก็คือว่าพูดง่ายๆว่าพยายามที่จะไม่แตะโทรศัพท์เลยนะครับผมซึ่งระหว่างที่เราสร้างเมืองใต้ทะเลนะครับผมถ้าเกิดเราสร้างเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เมืองสวยๆมาหนึ่งเมืองเลยนะครับในเกาะของคุณนะครับแต่ถ้าเรายังสร้างไม่เสร็จแล้วเรากดออกจากแอปหรือว่ากดยอมแพ้ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะกลายเป็นก้อนหินน่าเกลียดน่าเกลียดอยู่ในเกาะของคุณนะครับผมแล้วก็จะมีแท็กให้เลือกด้วยนะครับผมสำหรับเรียนทำงานพักผ่อนหรือกีฬาหรือว่าคนที่ออกกำลังกายที่บ้านแล้วก็ไม่อยากจะเล่นโทรศัพท์นะครับผมก็สามารถเลือกแท็กได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกสองโหมดนะครับผมก็คือว่าโหมดธรรมดากับโหมดโฟกัสลึกนะครับแล้วก็เราสามารถลากปลาเล็กเพื่อที่ระบุเวลาที่เราจะไม่ยุ่งกับโทรศัพท์ได้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เมืองใต้ทะเลของเราเสร็จนะครับแล้วก็เลือกเวลาไปเลยยิ่งเวลานานเท่าไหร่เมืองก็จะยิ่งสวยนะครับผมส่วนโหมดโฟกัสลึกเนี่ยจะยากขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมแล้วเมืองก็จะสวยกว่าโหมดธรรมดานะครับพูดง่ายๆว่าพยายามที่จะไม่แตะโทรศัพท์เลยนะครับแล้วเมืองก็จะสวยกว่าโหมดธรรมดานะครับซึ่งแอป Nox Ocean เนี่ยมีให้โหลดทั้งแบบ Android แล้วก็ iOS นะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดสำหรับ iOS นะครับผมก็คือเข้า App Store นะครับแล้วก็เข้าไปที่การค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า Nox Ocean ได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผมเป็นปะการังอย่างนี้นะครับแล้วก็โหลดกันมาเล่นได้เลยนะครับมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ แอปนี้ดีนะครับผมทำให้เราโฟกัสกับชีวิตประจำวันได้นะครับโย่
Da napravi, da Bog, da crkvu. Te quedó bien cool, amigo.
Thank you.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Very good.
Very good. พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
อ๋อ คนลาวเนาะ รู้จัก beatbox ใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
โอเคครับผม เมื่อกี้ที่ beatbox ไปชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตีครับ ตีน้อย
ตีน้อย ตี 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 ตี
Hello.
เย่เย่เย่
Yay! Good. Napalm, napalm.
You turn.
You are very good.
Yeah, thank you. You turn, you turn, you show, you show beatbox.
ว้าว very good.
Thank you, thank,
So cool.
thank you, bro.
<laughs> อ่า can you do catfish?
Ale.
Alem.
Wow.
โอ้ยไปเลย ไอ้ชิบหายไปตอนแรกโชว์นิ้วโป้งตอนนี้แม่งจะโชว์นิ้วกลางใส่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่อ่ะ เอาเถอะจะกินน้ำนะเถอะจะกินน้ำนะ ไก่ทอดเหรอตกไก่
Hey, hey, Filipino. Hey,
Hey.
كيف الحال؟ Good, good.
Thank you, thank you.
Kamusta, kamusta? Hello. Wow, very good, very good.
Do do you
Wow.
do you know beatbox?
B bus, B bus. One, one, no. Wow. Very good. 你学了几年？
现在几点？泰 Thailand 泰泰国现在两点了。
你好，你是哪里人？
啊，是泰国人。
哦，你是泰国人。
Yeah, yeah.
啊，สวัสดีครับเอ่อคุณทำอะไรอยู่
อ่า บีทบ็อคอยู่ครับ
รีบ
คุณทำอะไรอยู่ครับ
ไอ ไอกินข้าว
กินข้าว
你你会中文吗？哦，你是中国人。
อ๋อ不是是是泰国。
那你在哪？你人现在在哪里？
现在在泰国。
泰国。哎，你怎么会讲中文？
Yeah。会讲一一一点点的。
哦，一点点而已。
啊
那你学这个 beatbox，你学几年了？
啊，一年。
哦，你是自己学吗？
是是的，是的。
看看看 video。
Yeah yeah，看 video 自己学的。
哦，那你来一段你最强的，来一段你来一段你最强的。
唱歌哦，这个是 beatbox。
Beatbox。
Yeah。
那你再一次。哦，你太强，你太强。
สปะ
Tú dale, dale, pendejo, no le cambies. Dale. Bueno que lo tengo, bueno que lo tengo, bueno que lo tengo que se tom. Ahora que la gente me repite el marketing. Ahora este chinito no me entiende, pero sabe que se suena mi flow. Oh, oh.
Qəşəng. Əla. Yoxsa Haxdır. Spencer X'i ta- Spencer X.
Spencer X.
Tanıyırsan.
Yeah.
Oo. Spencer X de beatboxerdir.
Do you know Spencer X?
Yes.
อ่ะ
Suka buku.
เฮ้ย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 
مش مسترجل ليه كابتن؟ بقول لك ايه، مش مسترجل ليه؟ ممكن تجلاجي انت كنت تحكي معايا.
ليك.
Nice. Beatbox, bro.
Do you know beatbox?
No, I, I don't know beatbox, bro. I'm not good.
Yeah, yeah.
I know a little bit, bro. A little bit.
Like this, like this.
Yeah. Nice, bro. Nice. You know, bro. You know, you have YouTube, YouTube channel.
Ah, I have, I have.
You have good. Make like water, water.
كلم علاء.
Very nice, bro. Very nice. Very nice.
Anna
مياو.
Some don't know how to fight without the feeling of my phone it. Let's move in find my phone.
علاء، لعبة الطابات تذكرها؟
Very, very nice.
สุดยอดมากมาก
شو علاء خسرت؟
สุดยอดมาก
Yeah yeah สุดยอดมากมาก
عملنا
It mean very nice.
Yeah, really nice, bro.
لا بس بس واحد يعني أنا كنت
Very, very nice.
Yeah,
داير.
have a good day. Bye bye. Bye bye bye.
Bye bye.
ถ้าอยากให้ไปแกล้งประเทศไหนก็บอกกันมาได้นะฮะ ซึ่งแอปนี้มีหลายประเทศมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mind K ด้วยนะครับ